เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกา พลตรียุวัฒน์ ขันธปรีชา ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด เดินทางไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกำลังพลของหน่วย ที่ได้สนับสนุนกำลังพลกว่า สามสิบ นายในการก่อกระสอบทราย เพื่อป้องกันการเกิดน้ำท่วมฉับพลันให้กับโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา เนื่องจากมีความเสี่ยงต่อการได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมด้วยเป็นพื้นที่อยู่ติดกับลำคลอง จึงได้ส่งกำลังพลเข้าให้การสนับสนุนในครั้งนี้ ต่อจากนั้นได้เดินทางไปที่ถนนมิตรภาพซอยสี่ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ตั้งแต่ตีสามของเมื่อคืนที่ผ่านมา เป็นผลมาจากมวลน้ำที่ไหลมาจากลำตะคอง โดยการนี้มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ได้บูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าให้การช่วยเหลือ โดยการสนับสนุนกำลังพลจำนวน สามสิบ นายและยานพาหนะยกสูง จำนวน สอง คัน เพื่อขนย้ายประชาชนและสิ่งของที่มีบ้านเรือนอยู่ติดลำคลอง เพื่ออำนวยความสะดวกในการสัญจรไปมาจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ปัจจุบันสถานการณ์น้ำยังอยู่ในระดับทรงตัว กองทัพบกพร้อมช่วยเหลือประชาชน ศูนย์ประชาสัมพันธ์มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด รายงาน